ก็ติดผลตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะคะ ก็ยังได้ชิมอยู่เรื่อยๆนะ รสชาติเปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยว ลูกไหนที่สุกมากๆก็จะมีความหวานมากกว่าความเปรี้ยวนะคะ กินโดยรวมแล้วก็อร่อยดีค่ะ สดชื่น
ถ้าคุณไม่อยากพลาดชมคลิปวิดีโอดีๆของแคทนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้แคทด้วยนะจ๊ะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปวิดีโอของแคทและน้องคาปู ในครั้งต่อๆไปด้วยจ้ะ
สวัสดีค่ะ แคทจากช่องคุณแคท Life สายสวนอารมณ์ดีนะคะ มาพบทุกคนยามเย็นอีกแล้วจ้า ก่อนจะข้ามมากไปกว่านี้นะคะ พาทุกคนมาดูต้นแบล็คเบอร์รี่ที่ตอนนี้ <laughs> ลูกของเขานะคะ แคทหลงเหลือไว้ให้ทุกคนดูจำนวนหนึ่งลูกเนื่องจากโดนนกแย่งกินนะคะ นี่มาแย่งกินจนกิ่งหักโน้มลงมาเลยค่ะ แคทก็เลยรีบห่อไว้ เดี๋ยวจะแกะให้ทุกคนดูนะคะ ลูกสุดท้ายนะคะเหลือรอดจากการโดนนกมาฉกกิน <laughs> ห่อไว้อย่างดีเลยค่ะ คือเขาแบบช่อนี้มีจำนวนหลายลูกนะ เดี๋ยวแคทขออนุญาตแกะสักครู่นะคะ นี่นะคะลูกสุดท้ายที่นกเหลือไว้ให้ดูต่างหน้านะจ๊ะ จริงๆเขาไม่อยากเหลือไว้ให้แคทหรอก แต่แคทรีบห่อก่อนก็เลยเหลือไว้ให้ทุกคนดูจำนวนหนึ่งลูกนะจ๊ะ ก็ขนาดเท่าเดิมค่ะ เท่าหัวนิ้วโป้งนะคะ พันธุ์นี้พาร์มอาร์คสี่ห้านะคะ ลักษณะลูกเขาจะเป็นกลมๆเหมือนหัวนิ้วโป้ง บางผลก็จะมีตูดแหลมๆนิดนึงคล้ายๆกับลูกสตรอเบอรี่ค่ะ แต่ลักษณะผลโดยรวมนะคะ ก็คือกลมๆเม็ดใหญ่ๆนะคะ คือเม็ดเขาใหญ่มาก แคทได้เพาะเมล็ดจำนวนหลายเมล็ดเหมือนกัน แต่ขึ้นมาจำนวนหนึ่งต้นนะ วันนี้เอามาให้ดูนี่หนึ่งต้นจริงๆ <laughs> เอามาวางไว้ใกล้ๆกับต้นแม่เขา เดี๋ยวสองลูกนี้นะที่กำลังจะเริ่มเติบโตนี้นะคะ เมื่อเริ่มเป็นสีแดงสดๆ ยังไม่ดำนะ ก็ต้องรีบห่อนะคะ ไม่งั้นจะไม่เหลือเลย จะไม่เหลือเหมือนกับช่อนี้นะคะจำนวนสี่ผล เหลือรอดเพียงหนึ่งผลนะคะ ที่เหลือก็คือนกมาจิกกินนะคะ นกมาแย่งกินหมดเนี่ย แย่งกินจนกิ่งหักนะคะ คือจริงๆแล้วกิ่งเขาจะชูขึ้นมาแบบนี้นะ พอนกมาแย่งกินนะคะ กิ่งก็หักลงมาแบบนี้ ดังนั้นแคทจึงรีบนำถุงมาห่อเลยค่ะ ถ้าแคทไม่รีบห่อนะคะ ก็จะไม่เหลือไว้ให้ทุกคนได้เห็นในวันนี้ค่ะ ก็พามาดูนะคะ ต้นพลัมอาร์คสี่ห้ายังคงติดผลต่อเนื่องนะ นี่ก็ ติดดอกนะคะ เอากิ่งเสียบลงดินนะคะ พอเขาแตกยอดขึ้นมาก็เริ่มติดดอกจำนวนหนึ่งดอกนะคะ บริเวณนี้ก็หนึ่งดอกนะคะ ตอนนี้มีกิ่งใหม่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ ก็ให้เขาเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะจ๊ะสำหรับพันธุ์นี้ ต้นนี้เป็นต้นแม่นะคะ ก็จะทยอยขยายพันธุ์ไว้ ถือว่าเป็นสายพันธุ์แรกนะคะ ที่ติดผลที่นี่ ต้นพันธุ์ได้มาจากน้องนินิวนะคะ น้องให้เอามาทดลองลงดินที่นี่ไว้ก็ติดผลตั้งแต่ปีที่แล้วจนถึงปีนี้นะคะ ก็ยังได้ชิมอยู่เรื่อยๆนะ รสชาติเปรี้ยวอมหวานหวานอมเปรี้ยว ลูกไหนที่สุกมากๆก็จะมีความหวานมากกว่าความเปรี้ยวนะคะ กินโดยรวมแล้วก็อร่อยดีค่ะ สดชื่น แต่ว่าได้ชิมครั้งละหนึ่งลูกสองลูกแย่งนกกิน ถ้าเราโชคดีเราก็จะได้กินเยอะหน่อยนะ โชคร้ายนกก็เอาไปกินหมดนะจ๊ะ ที่นี่นกเยอะนะคะ ทั้งนกทั้งค้างคาวนะ แล้วก็กระรอกกระถิกนี่ยังไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะคะ รอลุ้นสองลูกนี้นะ เมื่อแดงได้ที่ต้องรีบมาห่อนะจ๊ะ <laughs> มาดูช่อนี้ค่ะ เสียดายเหมือนกันนกก็เอาไปกินเรียบร้อยจ้ะ ช่อนี้มีจำนวนสองผลนะคะ เนี่ยนกเอาไปกินนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับหนึ่งลูกนะคะ เพื่อเก็บเอาเมล็ดของเขามาทดลองเพาะเหมือนเดิมนะจ๊ะ สายทดลองต้องแคทเลยนะ นี่ก็รอให้เขาติดผลนะคะ สองผลนี้ก็รอให้แดงสุกแล้วจะมาห่อนะคะ อันนี้ก็รอลุ้นว่าจะมีดอกไหมนะ มีจำนวนสองยอดนะคะ แล้วก็นี่ ดอกนี้รอเบ่งบานจ้า ส่วนต้นนี้ก็เป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดนะคะ รอให้เจริญเติบโตค่ะ เวลานี้พระอาทิตย์ก็จะตกดินแล้วนะจ๊ะ <laughs> แสงแดดเริ่มสาดส่องมา ยุงก็เริ่มมา ก็พาทุกคนมาชมผลงานเพียงเท่านี้นะคะ การติดตามผลงานเล็กๆน้อยๆนะคะ การทดลองปลูกต้นแบล็คเบอร์รี่ในเขตทะเลของแคทเนาะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะคะ ให้กับท่านที่ชื่นชอบพืชตระกูลเบอร์รี่เช่นเดียวกับแคทนะคะ เขตทะเลปลูกยากแต่ก็ปลูกได้ค่ะ เลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมนะจ๊ะ เลือกสายพันธุ์ที่อดทนได้กับสภาพอากาศในเขตทะเลแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบถูกใจได้รับประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับแคทด้วยนะจ๊ะ ถ้าใครไม่อยากพลาดชมคลิปดีๆของแคทในครั้งต่อๆไป ก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งไว้นะคะ มันจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่แคทอัปโหลดคลิปใหม่ๆเลยจ้า สำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้จ้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน <laughs>